ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Smart SME Channel กับผมสิริไพศาลแสงไทยทวีบุญนำท่านผู้ชมเข้าสู่ SME Smart Service รายการในการไขปัญหาเรื่องราวของธุรกิจนะครับรวมไปถึงมุมมองที่น่าสนใจทั้งทางด้านการตลาดการลงทุน และรวมไปถึงเศรษฐกิจและภาคธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อยและผู้ประกอบการขนาดกลางด้วยนะครับผู้ชมครับนับจากนี้ไปเรากำลังจะเริ่มต้นในช่วง 1 ชั่วโมงเต็มนับจากนาทีนี้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมรายการของเราสดๆได้ หลากหลายช่องทางนะครับผ่านทางช่อง True Vision ในระบบ SD หรือว่า Standard Digital ช่องที่ 25 แล้วก็ชมในระบบความคมชัดสูงนะครับหรือว่า HD ผ่านทางช่อง True Vision ที่ 28 ครับส่วนผู้ชมที่ติดตามนะครับผ่านทางจาน True PSI ก็สามารถรับชมกันได้ผ่านทางช่องที่ 18 ครับและไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่สามารถชมรายการของเราย้อนหลังแล้วก็รวมไปถึงรายการสดๆกันได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.smartsme.tv ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และที่ยิ่งกว่านั้นครับเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ในการดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการมือถือทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับง่ายๆครับเพียงพิมพ์คำว่า Smart SME และดาวน์โหลดติดตั้งบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งในและต่างประเทศครับทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับช่วงเวลาสำคัญที่สุดในช่วงนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของทิศทางในการลงทุนที่น่าสนใจในปี 2557 หลายคนมองเศรษฐกิจภาพรวมก่อนนะครับแต่ว่าหลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งมองตลาดต่างประเทศมองบ้านเราก่อนดีกว่าไหมลองมองหัวเมืองหลักๆหัวเมืองที่เกิดใหม่บ้างนะครับแต่ถ้าพูดถึงหัวเมืองหลักแล้วก็หัวเมืองใหม่แล้วหลายคนกำลังเกิดคำถามว่าแล้วมีที่ไหนบ้างล่ะที่จะเป็นหัวเมืองหลักและหัวเมืองใหม่ที่ณวันนี้เราจะต้องยกฐานะขึ้นมาในการจับตามองเป็นพิเศษในการลงทุนของผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมด้วยนะครับจุดที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนกำลังตั้งคำถามเกิดขึ้นว่านี่คือวิกฤตหรือโอกาสที่กำลังไปสู่การทำธุรกิจ SME กันแน่ ติดตามคำตอบในช่วงแรกก่อนกันได้กับสกู๊ปรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับเชิญครับ
เมื่อพูดถึงเมกะเทรนด์ต้องบอกเลยครับว่ามีเทรนด์หนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับผู้ประกอบการ SME นั่นก็คือเรื่อง urbanization หรือการขยายตัวของเมืองไปสู่หัวเมืองใหญ่ๆ ในระดับภูมิภาค แม้ว่าความเจริญจะกระจายจากเมืองหลวงสู่หัวเมืองต่างๆ จะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่สิ่งที่เห็นในปัจจุบันนั้นแตกต่างจากในอดีตมาก ทั้งขนาดการลงทุนและความรวดเร็วในการกระจายตัว ซึ่งเป็นไปแบบก้าวกระโดด ส่งผลให้ชื่อของหัวเมืองใหม่ๆ เริ่มปรากฏให้เห็นในสื่อมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลำปาง แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี ชลบุรี อุดรธานี หนองคาย อุบลราชธานี เป็นต้น โดยเฉพาะการลงทุนในเมกะโปรเจกต์ของระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่นำมาซึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจแบบลูกโซ่ เริ่มจากนโยบายกระจายการลงทุนของภาครัฐ ทั้งด้านการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง ระบบสาธารณูปโภค และการท่องเที่ยว เพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้อสังหาริมทรัพย์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เกิดขึ้นอย่างครบครัน ส่งผลให้ธุรกิจท้องถิ่นคึกคักกลุ่มทุน เช่น Modern Trade ที่เริ่มอิ่มตัวกับเมืองหลวง เริ่มขยายสาขาไปตามหัวเมืองใหม่ๆ ก่อให้เกิดอัตราการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น ผู้คนจากต่างพื้นที่จะย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำมาหากินอย่างมากมาย จนเป็นแรงขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไป หากมองในมุมของผู้ประกอบการ SME แล้ว Urbanization มาพร้อมกับหลายประเด็นที่ต้องไตร่ตรองให้ดี เพราะมีผลกระทบหลายด้านเกิดขึ้นแบบลูกโซ่ด้วย ที่เห็นได้ชัดในระดับมหภาคคือภาวะเงินเฟ้อ ที่มีจุดเริ่มต้นจากราคาที่ดินที่พุ่งสูงขึ้น เมื่อใดที่การขยายตัวของหัวเมืองมีความชัดเจนเป็นรูปเป็นร่าง ราคาที่ดินจะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นทันที ซึ่งในบางพื้นที่มีการปรับขึ้นมากกว่า 10 เท่าในช่วงเวลาสั้นๆ โดยภาวะเงินเฟ้อนี้จะส่งผลให้ค่าครองชีพในพื้นที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการโดยตรง ในด้านอัตราการจ้างงานที่ต้องเพิ่ม แถมให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นยังต้องแข่งขันกับโมเดิร์นเทรดยักษ์ใหญ่ ในด้านการจัดหาบุคลากรอีกด้วย ซึ่งตามสิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนเป็นผลกระทบที่มาพร้อมกับ Urbanization ทั้งสิ้น อย่างไรก็ดี การมาถึงของ Urbanization ไม่ได้นำมาแค่ผลกระทบที่เป็นปัญหาต่อผู้ประกอบการ SME เท่านั้น แต่อาจนำมาซึ่งโอกาสในการขยายธุรกิจอีกด้วย ซึ่งโอกาสของผู้ประกอบการ SME ที่มีต่อการเติบโตของหัวเมืองใหม่ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการ SME Smart Service วันนี้
ไม่ธรรมดานะฮะคุณผู้ชมครับในการมองวิกฤตสู่โอกาสกับการเติบโตของธุรกิจ SME กับหัวเมืองใหม่อย่างที่ได้ชมกันไปแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับเปิดกุญแจดอกใหญ่ๆนะครับไขค้นหาคำตอบกันว่าหัวเมืองหลักหัวเมืองใหม่ทั้งหมดนี้มีที่ไหนกันบ้าง และความน่าสนใจเสน่ห์ทางด้านการลงทุนของธุรกิจ SME นั้นมีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ